เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาแกล้งพ่อฝรั่งเศสนะครับ เรามีชีสนะครับกับเรามีทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็น สองอย่างที่กลิ่นแรงทั้งคู่เลยครับ เราไปดูซิว่าเขาจะจับอันไหนได้ เขามาเลือกกันนะ ซ้ายขวา À gauche ou à droite? Non, encore. <laughs> Attends, t'as mal choisi. Attends, je refais, je refais. Ok, donc tu vas choisir à gauche ou à droite?
À gauche.
À gauche. อ่ะพ่อเลือกอันซ้ายนะ ก็คือ อ่ะโอเค à gauche. โอเค ferme les yeux. Ok, ferme les yeux. Regarde pas, hein. <laughs> พอขี้โกงนะจะเปิดตา Ferme les yeux. Ouvre la bouche. Croque. Un peu. Un tout petit peu.
Durian. C'est ça?
อร่อยไหม อร่อยไหม <laughs> นิดหน่อย
นิดหน่อย
อร่อยนิดหน่อย หน้าแดงเลยนะ แต่จริงทุเรียนอ่ะมันเป็นมันเป็นผลไม้ที่เป็น king of อะไรนะ of fruit
Ça fait rougir, non?
Ça fait rougir หน้าเขาแดง แต่ว่าอร่อยไหม นิดนึง
Ah non, j'ai fini.
<laughs> ไม่เอาแล้วโอเค